อุ้ยดูสิเฟียสดูตัวอะไรอะเฟียสครับเฟียสดูดิไดโนเสาร์ตัวอะไรครับ
เออ
ไดโนเสาร์
สอง
เสาร์พอดูไดโนเสาร์นี่พอสนี่ไงไดโนเสาร์อะ
Sorry ass D J.
ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ
วันนี้นะคะเราอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์อยู่กันที่ Toy R Us นะคะ วันนี้นะคะจะพาพี่โฟนะคะกับน้องแฝดไปหาซื้อห่วงยางนะคะสำหรับไปเล่นน้ำกันที่ที่ไหนครับ
เขาใหญ่ครับ
ไปไปกันเลยตามพี่โฟไปเลยนะคะโอ้โหนี่ปืนฉีดน้ำนะคะเป็นปืน bubble นะคะน่ารักจังนะพี่โฟวันนี้นะคะเดี๋ยวให้พี่โฟทำภารกิจหาห่วงยางปลอกแขนให้น้องนะคะอยู่ร้าน Toy R Us มันจะมีไหมนะหรือว่าเราจะได้อย่างอื่นแทนเรามาดูกันก่อนนะคะพ่ออยากได้ของเล่นไหมครับ
นี่ สี่
จื้อเหรอ
สี่
จีโอเคอ่ะอ่ะปะปะมาไปดูไปดูโอ้ปืน Nerf นะคะ
ปืนนกโรบอกก็มี
ปืน Nerf Roblox นะคะ
อันนี้
ซื้อไปปืนไม่เห็นโฟกเล่นเลย
โรบอก โรบอก
นั่นไงนั่นไงนั่นไงห่วงยางเราเจอแล้วห่วงยางนี่อะไรครับ Peppa Pig Peppa Pig พ่ออยากได้อันนี้เหรอ Peppa Pig เฟียสเฟียสกินอะไรลูก
ก็โรบอก
เฟียสกินนมนะครับอยากกินนมไข่มุกนะครับ
ไม่ใช่โรบอกไม่ใช่โร
ดูดูตรงนี้สิเห็นไหมเห็นไหมโอ้อันนี้คืออะไรครับ
กุ้งล็อบสเตอร์
อันนี้ปลา
อันนี้กุ้ง lobster เอาไหม
เอ้ยมันดุกดิกได้ด้วยนะหมาม่ามันลงเอาไปมันลงดุกดิกได้ด้วยอันนี้อะไรครับ
มา กุ้ง lobster
กุ้ง lobster โอ้อันนี้เป็นที่แบบเล่นน้ำสำหรับเด็กนะครับเอาไว้ให้เด็กๆดำน้ำได้ด้วย
เอาอันนี้
อะไรคะไม่คืออะไรลูกเฮ้ยอันนี้น่ารักนะมามาว่า
มัน มันตั้งได้แล้วก็ต้องรีบเก็บ
อือหืออันนี้คืออะไรอะครับอุ้ยอันอันนี้เป็นเล่นเกมได้ด้วยนะครับ
เอาอย่าง แม่ครับก็อยากได้แบบนี้มันแบบตั้งได้แล้วก็ต้องเก็บ
เอาไว้ดำน้ำเหรอ โอเคโอเคจะเอาเนี่ยหนึ่งนะ
ใช่
มันมีสองรุ่นนะเดี๋ยวนะมันมีรุ่นนี้กับรุ่นตัวนี้เอาแบบไหนเป็นรุ่นสาหร่ายอันนี้เป็นแบบห่วงนี่พ่อจะเอาแบบไหนครับ
รุ่น มันมี ให้อันเดียวใช่
นี่แบบปลาก็น่ารักนะเก็บปลา
ให้อันเดียวใช่ไหม
ให้อันหนึ่ง
ก็เอาอันนี้
เอาอันนี้เนาะโอเคเดี๋ยวเอาไปเล่นน้ำนะกันพี่โฟดูแว่นตากบนี้น่ารักนะ
เดี๋ยวเอาไปอ่ะครับได้ไหม
ได้ได้เอาไปอันหนึ่งเนาะแล้วก็ไปเล่นกับตัวนี้นะครับ
โอเค
ไปดำน้ำกันนะอ่ะมีอะไรอีกพี่เฟียได้อะไรมาครับ
มันได้
ได้ปลาเหรอ
แปะแปะ
นี่ไงนี่ไงเฮียโฟกซื้อสาหร่ายมาให้เราเอาไว้ให้พี่เฟียดำน้ำโหนี่มียูนิคอร์นนะคะแล้วก็มีเป็ดนี่เป็ดตัวนี้เหมือนเป็ดเราเลยเอ้ยแต่เป็ดเราจะเหมือนจะใหญ่กว่านี้นะอันนี้มีแบบ
อือ เออ
ปลาโลมาเพียบเลยนะคะ
แต่พออยากได้กุ้ง lobster อะ
อันนี้ก็น่ารักนะเหมาะกับน้องดีนะอันนี้ครับ
กุ้ง lobster ก็เหมาะกับน้อง
น้องขี่ยังไม่ได้ไงเฮียโฟกเดี๋ยวเราไปดูของเล่นอย่างอื่นกันก่อนนะคะ
อืม อืม
โอ้โหปืน Nerf ตรงนี้เยอะอ่ะพี่เฟียสดูสิ
ทำไมคะ
ไหนดูสิครับโอ้ดาบไม้ครับนะครับน่ารักจังเลยเป็นไซส์เล็กนะครับตีตรงนี้มีอะไรบ้างโอ้มีทหารด้วยพี่เฟียสปืน Nerf มีแต่อันใหญ่ๆเลยนะครับว้าวตรงนี้เป็นดงปืน Nerf นะครับโอ้โห
มามา
ตรงนี้เป็นอะไรครับ
อืม
ว้าวสไปเดอร์แมนเยอะมาก
อืมอืม
โอ้สไปเดอร์แมนตรงนี้ก็เป็นสไปเดอร์แมนไอรอนแมนหมดเลยนะครับอันนี้คือตัวอะไรอะครับ
โอ้ชอบตัวเนี้ย
<laughs> น่ารักจังเลยมัน
อยากได้
อยู่ใน Star Wars นะครับ
กี่บาทอ่ะ
หลายตังค์อยู่นะ
ไม่อยากได้
ซื้อไปก็ไม่ได้ไปทำอะไรดูดิน่ารักนะ
ซื้อไปก็เลี้ยงมันไง
โหตัวนี้น่ารักจังเลยจาก Star Wars นะครับมาเดี๋ยวเราไปดูตรงอื่นกัน
นี่หัวลุก
อันนี้คืออะไรพี่โบนี่เท่นะนี่ไงดาบ Star Wars นี่ไงครับดาบ Star Wars
แต่ว่ามัน
นี่นี่นี่เจ๋งอ่ะเก็บได้ด้วยมีไฟไหม
ไม่มี
โหอันนี้เป็นตัวสล็อตนะครับโหน่าเล่นจังเลยอะครับมีเกมให้เล่นเยอะมาก
สองวัน
หุยดูสิเฟียสดูตัวอะไรอะเฟียสครับเฟียสดูดิไดโนเสาร์ตัวอะไรคะ
เออ
ไดโนเสาร์
สอง
เสาร์บ๊ายบายพอดูไดโนเสาร์นี่พอสนี่ไงไดโนเสาร์อ่ะยังชอบไหมไดโนเสาร์ไดโนเสาร์โหของเล่นเพียบเลย
ไปดูเพียบ ไปดูเพียบเลย
ตอนนี้เป็นโซนเลโก้นะครับ
ดูโซนเลโก้
ดูสิ
นี่จูราสสิกพาร์ค
ไหนครับอันไหนครับ
จูราสสิกพาร์ค
โอ้โหเท่นะตัวสีฟ้าโอ้นี่ไงเซตมาริโออยู่นี่ไงครับนี่เซตนี้มันเป็นเซตแบบเป็นเป็นบ้านนะครับนี่เมื่อวานนี้เราซื้อเซตนี้ไปใช่ไหมพี่โฟก
ใช่
โอ้มีด่านตรงนี้ด้วยด่านนี้ก็น่ารักนะพี่โฟกด่านนี้ก็น่ารักนะ
น้องน่ะแต่หมอก็ไม่ได้ซื้อมัน
โอ้เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปต่อด่านนั้นให้เสร็จก่อนนะครับแล้วค่อยมาซื้อเพิ่มนะครับมีแฮร์รี่พอตเตอร์เยอะมากเลยนะครับอันนี้เป็นไดโนเสาร์นะครับไดโนเสาร์ตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ
ตัวเล็กตัวใหญ่
<laughs> ส่วนนี้ก็เป็นรถตักนะครับแล้วก็เป็นแป้งโดนะครับ
มามานะนะ นะมันไม่ได้แค่นี้นะครับดูครับนะ
โอ้ตรงนี้เป็นไดโนเสาร์ทั้งหมดเลยนะครับ
อันนี้
ดูตูดไดโนเสาร์สิพี่โฟก <laughs> ไหนดูตูดไดโนเสาร์ เห <laughs> ม็นตูดเหรอไดโนเสาร์เหรอโอ้ตรงนี้มีไข่ไดโนเสาร์อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ <laughs> อันนี้เป็นเซตแป้งโดนะครับน่ารักมากเซตนี้ก็น่ารักนะ